นายรู้จักไอเทมที่ชื่อว่าอาโกนี่ปะ
รู้ครับ
นายรู้ไหมว่าอาโกนี่มันคู่กับนาคอสนะ
พี่ละผมควรออกตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ออกตอนนี้เลยไม่งั้นประสิทธิภาพมันจะไม่สูงสุด ออกจริงปะวะ <laughs> โอเคโอเคโอ้ยมาแล้วว่ะสมุดเวทเห็นแค่นี้เราก็ชื่นใจละไปเลยอาโกนี่จัง นั่นแหละ
ไปแองโกนี่ผมไม่ช่วยอะไรเลยอะ
<laughs> ไปเราไปลุยกันต่อ Let's go รอบนี้น้องคนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเล่นนาคอสนะทุกคนจำไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องโยกย้ายตำแหน่งไปมานาย come on มันถึงเวลาของนายแล้วที่ต้องเฉิดฉาย เราชัวร์แล้วเกมนี้นายบอกนายจะเล่นนาคอสถูกไหม
ถูกครับ
แล้วตะกี้เหมือนเห็นนายบอกว่านายมี skin อะไรนะ
สเตลล่าทูปครับ
โอ้ยสเตล่าเลยเหรออันนี้นายเก็บตังค์ซื้อเองหรือว่าคุณพ่อเติมให้อะ
ป๊าป๊าเติมให้
อ๋อป๊าป๊าเติมให้ป๊าป๊าครับผมคือถ้าแบบป๊าป๊าอยากหาร้านเติมเกมนะครับผมแต่อ้าว
ป๊าป๊าไม่อยู่ครับ
กำลังจะขายของเลย เอางี้ นายเนี่ยตอนนี้ skin คิรัวกำลังจะเข้าน่าจะเข้าเร็วๆนี่แหละนายรู้จักคิรัวใช่ไหม
จริงเหรอพี่
ใช่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วมันจะ return กลับมาถ้าเกิดว่านายไม่รู้ว่าจะเติมเกมที่ไหนนะนายมีบริการเติมเกมดีๆอยู่คือ Gas Top Up นายจำชื่อไว้ดี Gas Top Up นะ Gas Top Up นายช่วยเราทำมาหากินหน่อยดิ นายจำสคริปต์ดีๆนะ นายต้องพูดว่าใช่หรอ อุ้ย Gas Top Up โอเค เดี๋ยวผมจะเติมอย่างเงี้ย โอเคนะ พูดนะ โอเคมา ถ้านายไม่รู้ว่านายจะเติมร้านไหน Gas Top Up เป็นบริการเติมเกมที่ดีที่สุด โอเคเปล่า
บริการ เติมเกมที่ดีที่สุดคือแก๊สท็อปอัพ
โหอยู่เป็นอย่างนี้อยู่เป็นโอเคเล่นยาวๆนายเล่นยาวๆถูกต้องก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอหากใครที่กำลังอยากจะเติมคูปอง ROV อยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมผมขอเคลมว่าเป็นร้านที่ดีถูกรวดเร็วมูเหมียวขอการันตีใช้แค่ Open ID แล้วชีวีจะเบิกบานบานบานเปิดให้บริการมามากกว่า 4 ปีการันตีโดยผู้ใช้กว่า 200,000 คนและจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับหรือจะ add ไลน์ Gas Top Up ก็ได้นะอย่าลืมว่าคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up
ผมอยากรู้พี่เล่น carry อยากรู้พี่เล่นเอลสูอะ
เอาได้เลยดินายเห็นอยากเห็นเราเล่นเอลสูใช่ไหมเราอะมือปืนมีนายอยู่แล้ว
ปีนมีได้เลย
<laughs>
พี่เคยเล่นกับกิจงานไหมอะ
เคยเล่นกับกิจงานไหมอ่ะไม่เคยเลยจ้ะได้แต่ถ้าพี่กิจฟังอยู่นะครับผมพร้อม
พี่ตัวพี่มีเม็ดเขียวไหมอะ
มีโอ้พี่มียันเม็ดส้มเลยนายเป็นอดีตไปแล้ว
อะไรบ้างพี่
อะไรบ้างเหรอแพนด้านายรู้จักซูกาปะ
จาก
โอเคนั่นแหละซูกาเราเคยติดเม็ดส้มมาก่อนนะ
ก็อะไรอีกอะพี่
อะไรอีกอ่ะ โอ้ยโอ้โหฟิก เรามีอาต้าเม็ดส้มด้วยแล้วก็ลิกเตอร์เม็ดส้มนาย
วาน้อยปะเนี่ยลิเตอร์อะ
<laughs> วาน้อยอ๋อวาน้อยเขาแบบเซียนลิกเตอร์นี่นะได้คือมันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วแต่ตอนนี้แต่ต่อไปเราจะเป็นนาคอสเม็ดส้มให้ได้เราสัญญากับนายโอเคปะ
ผมต้องเป็นก่อนพี่
ได้เลย ไอ้เหี้ยแล้วแม่นจัดจริงๆนะคือเรายิงเอลสุแม่นมากถ้าสมมติว่านายฆ่าตัวไหนไม่ตายเดี๋ยวเราจะ
ซูมให้ผมดูหน่อยดิ
ซูมให้ดูเลยเหรอได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราซูมให้ดูเอาล่ะคนตัดต่อครับ3
เลย
2 1ซูมให้เหลือแต่เอลสุคนเดียว
My God! Wow!
โอเคเราซูมให้ดูละ
เนี่ย
<laughs> อ๋อคนละซูมคนละซูมเฮ้ย เออ สวย โดนนะเต็มๆเลย carry เจ็บมากนาย mage เจ็บมากนาย ยังไง carry โหไม่ก็3 เม็ด3ใจแต่ไม่ใช่ carry บอกเลย damage อะไรนะคือนายตอนนี้แบบเสียงฝนมันดังมากเลยอะบ้านนายฝนตกปะบ้านเราฝนตก
ที่บ้านพี่ฝนตกเหรอ
ใช่บ้านเราฝนตกครับฝนตกแบบหนักมากเลย
ไม่รู้ว่าบ้านผมฝนตกหรือเปล่าพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เราเหรอเราอยู่นครสวรรค์น่ะ
เชื่อครับ
<laughs> จริงดิ <laughs> ทำไมเหรอนายไม่เชื่อเราเหรอ
ผมไปหาก็ได้นะ
เอ้ยใช่เหรอนายอยู่อำเภออะไรอ่ะ น้องไม่ตอบเลยเอ้ยสวยไม่ก็คิวได้ด้วย
ครับ
ไม่เอาเรียบร้อยโดนเอา1 ดอกเอาอีกสักดอกไหมสุ่มจ้าสุ่ม
โอเค
เรียบร้อยไปอีก1 เมตรเฮ้ย เรายังไม่แรงเฉยๆแต่เรายิงโดนทุกนัดเลยนายมันยังไม่มีนัดไหนที่พลาดเลยจริงๆอ่ะ นี่เราเอาไปอีกเม็ดหนึ่ง เลนล่างเยอะมากนายเราต้องการคนซ้อนด่วน นาย
เอาก่อนครับพี่
โอ้ย
ผมไม่
แย่แล้ว ไม่เป็นไรนายเราหนีได้เราหนีได้ แค่เราเสียแค่ flicker โอ้โหจริงๆเราจะเสียแข็งด้วยแต่ว่ามันไม่เสีย
กำลังไปรับ
โอเคโอเคโอเคไหนโชว์ skill การล้วงสุดซิกแซกของนายให้เราดูหน่อยสิ
ยังล้วงไม่ได้พี่รอก่อนดี
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้เราไม่รีบเราไม่รีบ
รอจังหวะ
นาย <laughs> นายรู้จัก item ที่ชื่อว่าอาโกนี่ปะ
รู้ครับ
ใช่เหรอนายรู้ไหมว่าอาโกนี่มันคู่กับนาคอสนะ
ไม่เชื่อครับ
เฮ้ยจริงๆไม่เชื่อนายลองออกดูดิโคตรแรงอ่ะ
รู้เปล่า
ไม่มุกไม่มุกอันนี้พูดจริงเลย
ผมไม่เชื่อครับ
เอาโหเชื่อกันหน่อยดี
พี่ละผมควรออกตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ออกตอนนี้เลยไม่งั้นประสิทธิภาพมันจะไม่สูงสุดมันเป็นเหมือน stack อะคือยิ่งออกไวเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะ มันจะแรงตามเวลานาย ออกจริงปะวะ
ออกอยู่
โอเคโอเคโอ้ยมาแล้วว่ะสมุดเวทเห็นแค่นี้เราก็ชื่นใจละ
โอเคพี่ออกให้แล้วนะ
โอเค โอเคนั่นแหละอาโกนี่ item ที่จริงใจที่สุดของนาคอส
จริงปะเนี่ยจะชนะไหม
จริงๆจะมันออกได้แทบทุกตัวเลยนาย
ไม่เชื่อดีไหมอ่ะโอเคเชื่อก็ได้
เราเคยโกหกใครด้วยหรอ
ผมติดตามพี่มาขนาดนี้โอเคผมเชื่อก็ได้
<laughs> ดีมากดีมาก หิมเข้าไปล้วงเลยมันเจ็บแล้ว
เข้าแล้ว
หิมอยู่ไหน โอ้ยโดนเฉยเลยตัวอะไรวะน่ะ ฝั่งตรงข้ามมันคงบอกว่าเฮ้ยเอลสุคนนี้ยิงแรงมากเลยแม่นมากด้วย เอ้ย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 
ไหนแล้วพี่
ปอมในเลยเหรอเดี๋ยวนะเลนล่างอะไรวะน่ะ โอ้ยแย่แล้ว โอเค
เพื่อ
เรารอดเรารอดเรารอด
แพ้ไหม
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
ทำไม มันถึงมาขนาดนี้ได้อะ เลนเนี้ยเราไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ผมควรออกแองโกนี่ดีไหมอ่ะ
จริงดิออกมายังอะโอเคไม่ว่ามันเกมมันจะตามแค่ไหนเชื่อเรามันเป็นไอเทมที่โหดมาก
ผมเคลียร์ที่ไม่เร็วอ่ะได้ โกนี่แล้วเนี่ย
ตัวให้ได้อาโกนี่มาแล้วทีนี้นายจะเคลียร์ creep เร็วขึ้น อุ้ย โอ้โหแย่แล้วลาก่อนนาย เอ้ยโอ้โหเอ้ยเราโดนเกี่ยวขาไว้ ที่เหลือนายต้องช่วยเราแล้วไปเลยอาโกนี่จัง นั่นแหละ
ไปแองโกนี่ผมไม่ช่วยอะไรเลยอะ
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งตัดสินดิ
จริงป่ะเนี่ยพี่เอาจริง
จริงดิจริงอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งตัดสินเลย ดูกันยาวๆเกมนี้ดูกันยาวๆทุกคนครับผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดไม่แพ้แน่นอน
ผมไม่น่าออกแองโกนี่เลย
นายไม่เชื่อเราเหรออาโกนี่มันโหดมากเลยนะจริงๆ
จริงไหมเนี่ย เออไม่ <laughs> พี่ชวนผมมาเลยผมจะแบกแล้วรอบนี้ผมจะเล่น carry แล้ว
เอาจะเล่น carry เลยเหรอแล้วนายบอกเราได้ว่านายจะเล่นตัวอะไรอะ
ฮายาครับหรือว่าเอลสูก็ได้ผมจะโชว์เอลสู
เฮเต เดี๋ยวเราจะเล่นป่าเองเราสัญญาเราจะแบกนายเราจะพิสูจน์ให้ดูว่านาคอสอาโกนี่มันใช้ได้
โอ้โหสวยแล้ว
<laughs> สวยแล้ว
แต่วันนี้
มาเลโซ
มี skin Dimension Breaker ไหมอะพี่
มีครับน้องพี่บอกแล้วว่าพี่
ผมอยากรู้
ได้เลยพี่มีทุก skin อะ <laughs> จะเป็นมูเหมียวซิกแซกแล้วนายจงจดจำไว้เข้าใจไหมหิมนาคอตัวเนี้ยเอาเรื่องจัด
วันนี้เกมสุดท้ายนะ
เอาเกมสุดเอาได้เลยนายเราจะต้องพานายชนะให้ได้เราสัญญา
ฟ้ามาเล่นให้หน่อย
นั่นแหละ <laughs> มาเล่น
ฟ้า
เรียกนะ
มาเล่นให้หน่อยเล่นฮายาน้องจะไปอาบน้ำ
มา
ฟ้าโชว์พี่เขาหน่อยเร็วเล่นฮายา
มาเลยครับผม
ผมไปยังอาบน้ำอยู่หนึ่ง
ป๋าจะอาบน้ำอยู่เลยอย่ากดดันป๋าสิอย่ากดดันป๋า
งั้นเดี๋ยวผมเล่น เอาผมเสร็จเดี๋ยวผมให้ป๊าป๊าเล่น
นายเล่นขึ้นคอนเนตนายเล่นเองเหรอ
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าช่วยแบกครับ
อ๋อป๋าช่วยแบกก็คือเล่นกับป๋าอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ
โอ้เป็นคุณพ่อที่น่ารักจังเลยเล่นเกมกับน้องด้วย
ผมต้องกินผลไม้ด้วย
ดีแล้วกินวิตามินเยอะๆกินแอปเปิลก่อนนอน
กินแอปเปิ้ล
ดูดซึมสารอาหารได้ดีแถมแบบตื่นเช้าขึ้นมาถ่ายคล่องด้วยนะ
ปกติผม stream แต่ว่าผม stream ได้แค่2คลิป
เดี๋ยวนะเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ
stream 2คลิปมีผู้ติดตาม3 sub
เอ้ยนายช่องอะไรอ่ะชื่อช่องอ่ะ
มี่ฮิมมี่
ฮิมมี่เนาะโอเคอุ้ยทุกคนฝากติดตามน้องด้วยฮิมมี่ครับผม
ครับ YMNMY1 ครับ
อะไรนะอะไรขออีกทีขออีกที
YMNMY1
YMNMY1 เนาะ
Y แล้วก็เลข1
อ๋อฮิมมี่นะครับผมฝากติดตามน้องด้วยน้องน่ารักมาก
เป็นรูปการ์ดนักฟุตบอลนะพี่
รูปการนักฟุตบอลด้วยทำไมอ่ะนายชอบฟุตบอลเหรอ
นะครับ
อ๋อนาย
ฮิมมี่1
เหรอนายเชียร์ทีมอะไรอ่ะ
เชียร์เรียลแมดริดครับ
อ๋อเรอัลมาดริดอ่ะอ๋อโอเคเลยอยู่ได้อยู่ได้
เพราะว่ามันมีเอ็มบัปเป้ครับ
มีเอ็มบัปเป้ด้วยอ๋อโอเคใช่เหรอเดี๋ยวนะเพิ่งรู้ผมไม่ได้แบบติดตามสโมสร แบบช่วงแบบลาลิกา
ผมชอบลิเวอร์พูลด้วย
อ๋อลิเวอร์พูลด้วยเหรอโอ้ยงี้ไปอยู่ยาวไอ้น้อง <laughs> เออเออคุยถูกคอหน่อย
ต้องรีบจบแล้วผมง่วงแล้ว
ง่วงแล้วเหรอโอ้โหได้เลย งี้เปิด ulti แป๊บ อุ้ย ขี้บ่อยไปไหมนะ โอ้โห มันไม่เอาอะไรแล้วมันไม่เอาอะไรแล้วลิงตัวนั้นน่ะ บ้าบอที่สุด จะขี้อะไรขนาดนั้นวะ พยายามแก้เกมน้องร้องเพลงให้ละมา ถ้างั้นก็ต้องไม่สู้กับลิงใช่
อากอนนี่ดิพี่
รอเข้าจังหวะสอง อะไรนะนาย
อากอนนี่ดิ
<laughs> คนนี้เหรอ <laughs> ได้เลยนายได้เลยโอ้นี่อาร์มใกล้ได้แล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
แพ้
ได้แน่นอน ลิงอยู่ล่างคือตอนนี้ผมกลัวลิงมากครับทุกคนผมว่า ลำบากถ้าจะให้ผมไปสู้กับลิงอะ เราหาตังค์แล้วรอล้วง carry มัน
มาเลย โอ้
แต่มันดันล่างยับยับเลยว่ะ ต้องโอเคเอาบนแรก เดี๋ยวน้อย
ดันต่อเลยพี่เราดันยาวๆเลยมันไปแล้ว
เหมือนลิงจะมาแต่ อยากได้นี้ก่อนวะไอ้ต้องเสียชีวิต แต่ไม่เป็นไร ซิกแซกเลย
พี่
ทำศัตรูออกจากป้อมเราให้เยอะที่สุด
アレス、みんなやっちまえ。
Thank you มีลูอี้ที่จริงใจอยู่ แยกดันสบาย
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์มันขี่ไม่ได้ มันต้องออกจากฐานมันถึงจะขี่ได้
แต่เมื่อกี้พี่ออกจากฐาน ไป
ใช่ใช่ใช่ออกจากฐานแล้วขี่ได้ครับ เขาน่าจะตีมังกรอยู่ โอเค หาบัฟไปเรื่อยๆ พยายามฉีกเรื่อยๆ โอเค
ผมไม่ไปดีกว่า
เจ็บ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 
余裕だ。
ได้หนึ่ง อาจจะโดนปิด อ้าว สวย เอางี้ดันผมดันต่อเลย โอเค ลิงมาต้องถอยนะ อันเนี้ย
アレス、
ผมถอยยากแล้ววะ
みんなやっちまえ。
ตั้งใจเล่นนะ
Thank you ครับผม ตั้งใจอยู่ตอนนี้ ซิกแซกออกมา สวย ลิงมันคีบไม่พักเลยเว้ย
กำลัง
นาย ดาวนี้แหละ เชื่อเรา เราทำเต็มที่
เอานี้
เราจับนาคอสแล้ว เราจะไม่แพ้
ดิจิตอล
โอ้ย โอเคอย่างน้อยก็ได้เลนล่างอยู่ เฮ้ยผมว่าผมโดนแน่เลยวะ เดี๋ยวโอ้ลิงดัก โอ้น้องปีนน้องปีน
เดี๋ยว
ไปแล้วเว้ยขอบคุณครับ เกือบโดนแล้วอย่างงี้รีบมาซ้อน carry ลิงอยู่ตรงนั้น carry อยู่ตรงนี้
หลุดเดี่ยวโรนัลโดมา
โอเค หลุดเดี่ยวโรนัลโดใช่ครับผม
余裕。
กูเห็นมึงนะไอ้ลิง เอามันก่อนเลยเนี่ย วู้
เฮ้ย
น้อง จดจำไว้นี่แหละนาคอสซิกแซกอะน้อง
Low kick.
นี่แหละนาคอสซิกแซกไอดอลของนายนะคือฉันยังไงแล้ว ไว้ไม่ทัน แต่เพื่อนกลับมาฮะ รอลวงอีลิง
ใส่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 
ลิงจะเกิดนะ เดี๋ยวผมไปเอาบัฟฟ้าแป๊บนึง
ช่วยผมเอาบัฟฟ้าหน่อย
เฮ้ยนาย ชิป
余裕だ。
นายสวย โอ้เราไม่มีมานานเลยแล้วเดี๋ยวเราต้องวาร์ปกลับบ้านก่อน
ได้ได้
ขอมานานะขอมานานะ
เอ๊ะขอบคุณมากครับ
โอเค thank you ครับ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว <laughs> มานาไม่เหลือแล้ว เงี้ย มาเวลมาเวลมานายอย่าทำอย่างนี้ เกือบแล้วเป็นไง โอเคโอเค อ๋อหา carry
แก้แค้น
แก้แค้นเดี๋ยวนะแล้วอุ๊ย
アレス、みんなやっ
สวย
ทำไมพี่เล่นอะไรวะ
เรานาคอสซิกแซกนะนาย
พี่เล่นนาคอสโคตรเก่ง
เอ้ยโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิ
俺を倒したい。まだまだだ。
ดีเลยนะ
ลิงตลบหลังนะ เอ้ยแต่ว่าคีปมา
เพลงอย่างเฟี้ยวไอเต้าครับเก่งที่สุดแต่ปากกี้ไฟท่องอาขยานหรอคะ
รอผมด้วยอย่าเพิ่งจบพี่ผมต้องการ ไม่ผม
สวย สุดยอดนายเราทำได้แล้ว เย้
พี่ผมไปแล้วนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับโอ้ย
ครับ
น่ารักมากๆขอบคุณที่เข้ามาเล่นขอบคุณที่เข้ามาแจกรอยยิ้มนะจ๊ะ
ฮะรู้ชื่อผมยังพี่
น้องฮิมไงน้องฮิมใช่ป่ะ
โอเคครับพี่
โอเค คุณพ่อถ้าสมมุติว่าจะเติมเกมให้น้องอย่าลืมเติม
สวัสดีครับขอบคุณ
Gastopup นะครับผม ได้ครับโอ้แก๊สท็อปอัพสวยครับคุณพ่อต้องอย่างนี้ โอเคขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเยี่ยม